สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ ไร่ผึ้งคาเฟ่นะครับ จุด
โอ้ทำไมสวยจังล่ะ
เช็คอิน นะครับ จุดแวะชิมกาแฟสด
หลานทำไมสวยจังเลย
ในบรรยากาศห้องแอร์เย็นๆ
ไร่ผึ้งคาเฟ่ ยอด
สัมผัสกับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ในสไตล์ที่คุณไม่เคยสัมผัสนะครับ
ถ่ายหน่อยกับข้าวถ่ายหน่อยกับข้าวกับข้าวถ่ายหน่อย
ที่ไร่ผึ้งคาเฟ่ มี อาหารสุดแสนอร่อยนะครับ อาหารตามสั่งในห้อง แอร์เย็นฉ่ำนะครับ บริเวณไร่ผึ้งคาเฟ่เต็มไปด้วยนะครับ พืชพันธุ์ ต้นไม้บรรยากาศแสนร่มรื่นนะครับ และก็ จะมีของฝากซึ่งเป็น ต้นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นพระเอกในไร่ผึ้งคาเฟ่แห่งนี้ นะครับ นั่นก็คือ อินทผลัมทุกสายพันธุ์นะครับนำเข้าจาก ต่างประเทศนะครับ ใครที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ แวะเวียนมาสัมผัสได้นะครับ ก่อนจะถึงตัวจังหวัดอุบลราชธานี บ้านหัวเรือนะครับ มีกาแฟอร่อยอร่อยนะครับ ขนมปัง นะครับ มีเครื่องดื่มทุกชนิดไว้คอยรองรับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาที่ ไร่ผึ้งคาเฟ่นะครับ วันหยุดนี้นะครับ จะไปไหน คิดไม่ออกนะครับมาที่ไร่ผึ้ง
สุดยอดเลย อ่า
คาเฟ่
อันนี้พนักงานใช่ไหมเนี่ย
กันนะครับ
นี่พนักงานเนาะ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางสัมผัสบรรยากาศ ไร่ ผึ้งคาเฟ่ พร้อมกับ อินทผลัมซึ่งกำลัง ออกผลผลิต นะครับ แล้วก็มี ต้นอินทผลัมที่สวยงามนะครับ
อ๋อ
มีคำแนะนำจาก เจ้าของสวนเป็นอย่างดีนะครับ พร้อมกับอาหารหลากหลายนะครับ เมนูเด็ด ที่ คุณไม่เคยลิ้มลองรสเด็ด ท่านสามารถ
อันนี้พี่หนึ่งทำหมดเลยทำคนเดียว
มาได้ที่บ้าน หัวเรือ
แต่ส่วนมากพี่หนึ่ง
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ติ๊กด้วยเหรอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
ติ๊กเป็นคนผสมเกสรผมไม่อยู่มาไม่อ้ยู่สองเดือน
โอ ไปไหนอ่ะ
ไปดูแม่แม่ลอกตาพึ่งก็ไปไม่ได้ไปเฝ้าแม่ไง
อ๋อ อ๋อเลยติ๊กผสมคนเดียวเลยทำคนเดียว
แต่ติ๊ก ผมผสมช่วงช่วงแรกแล้วช่วงหลังก็ทำกับพ่อ
นี่เด้อนี่ต้นน้อยๆนะ
ครับ
ปุ๋ยลง
ถ้าลงพื้นลงพื้นครับ ลงพื้นประมาณแค่ขี้ไก่มั่ง
ขี้ไก่บ้าง
ขี้ไก่แล้วก็
กี่เม็ดล่ะ
ประมาณเมตรเมตรกว้างเมตร
ให้มันสูงค่ะนี่นี่ดูเลยนี่เวลาปลูกไปอย่าให้
ยก
ยกอย่างเงี้ย
เวิ้งต่ำ
อย่าอย่าต่ำลงดิน
ทำเวิ้งสูงแบบนี้
ใช่
ใช่เพราะว่าเราต้องให้เขาอยู่สูงเราก็จะโตเร็ว ถ้าว่า กดกดลงพื้นไม่ดีรากมันจะลอยข้างบนบ่ใช่ค่ะ
ขี้ไก่ เยอะไหมครับ
ใช่
มันจะดีกว่า
ขี้ไก่เยอะไหมครับ
ลองก้นหลุม
ใช่ค่ะลองก้นไป
ลองก้นหลุมแล้วโพลีดาน
ตอนนี้ไปไปลอง
บริดาน
โพลีดาน
ก้นไว้เลยค่ะ
กันกันกัน
กันมอดกันมอดกันอะไร
กันไอ้พวกที่เจาะเข้าทางทางล่าง
หมด
จะมาไม่มาหาเรา
นะ ไม่พวกนี้มันน้ำ
โคนี่สิโคนี่สิ
ตั้ม
โคน
ผู้นี่สี่
พันโคนี่สิ
ข้อดีของเขากินถึงใกล้ๆสุกมันจะอร่อย
อ
ถึง
ืม
แล้วแล้วมันไม่เน่า
ว่าสุกแห้งกินก็สุกก็ได้ใช่ค่ะ
โคนี่สิได้
แล้วก็จะแห้งแบบว่า
โคนี่
มันจะ
จะ
สิ
แห้งอบอัตโนมัติมันจะแห้งของมันเองถ้าเราไม่ได้ปลูกเยอะใช่ไหมล่ะ
เลออืม
แต่สายพันธุ์พวกนี้ที่ถามเมื่อกี้คือเขาจะเน่า
คาต้นอย่างเงี้ย มันก็จะเหี่ยวพอเหี่ยวปั๊บมันก็แห้งอัตโนมัติ
เน่าไปเลย
เนี่ยแนวนี้
เอาดึงเลยนักแก้วดึงอ่ะ
ในแก้วดึงวันเนี่ยดึงคนละเดือนดึง ดึงให้หน่วยหน่วย